สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสี่ รอบบ่ายนะคะ และราคาทองวันนี้มีการปรับแล้วที่ สี่ ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครั้งที่สี่ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ และ spot gold ช่วงบ่ายปรับขึ้นอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วน spot gold ล่าสุดตอนนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่จุดสี่ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สามสาม ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ